เนี่ยมันไม่มีลูกเนี่ย มันจะตายแล้วเนี่ยต้นนี้เหลืองเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยนะ
ต้นนี้นะ
มันเป็นแดงจะตายเลย
ใบมันเหลืองมันจะตาย
ต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ไม่มีลูกเลย มันจะตาย
โอ้โห
นี่ก็จะตายเนี่ย
ต้นนั้น สั่งตายเลยนะ
ไหน
เนี่ยต้นนี้แหละตอนนี้มันหายหมดแล้วนั่น
ครับ
ไม่เห็นมีเลย
โอ้
ครับ
เนี่ยมันจะตายหมดแล้วเนี่ยนะ
มันจะตายเหมือนกันเลยต้นนี้เนี่ย
ด้านบน จะตายแล้วจ้ะ
นี่ ต้นนี้นี่ก็สั่งตายเลยเนี่ย
เนี่ย ตายแล้วจะตายแล้วเนี่ย
ต้น
แล้วมาฉีดไปกี่ครั้งมันถึงฟื้นมาอย่างนี้เนี่ย
ก็ฉีดไปเหมือนกันนี่เลยค่ะ
ก็รุ่นเดียวกันนี่แหละเรายืนที่ทางนะมองมาที่สวนเราเนี่ยเราเห็นว่าทุเรียนเราเป็นสองสี
สองสีเป็นยังไงครับสีมันเป็น
ข้างล่างสีเขียวข้างบนเป็นสีแดงครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ชัดเจนเลยก็ข้างบนมันตายมันเสียข้างบนมันเป็นก้านธูปแล้วมันตายมันแดงใครว่าอะไรดีก็เอาละครับก็คือทุ่มเงินแสนเลยแหละต้องแก้ปัญหามันนั่นนะ
ก็
เป็นแสนได้เหรอ
ฉีดยาแรงขึ้นเพิ่มขึ้นนะ
เพิ่มโดสก็แล้วเปลี่ยนยาก็แล้วยายนี่
โดสยา มันก็ไม่อยู่
นะ
ไม่หายเหรอ
ไม่หายครับ
ไม่หายไม่หายค่ะ
แล้วไปเจอแมกมากับลาวายังไง
เพื่อนบ้านบอก
เพื่อนบ้าน
เขาบอกแต่เขาก็ไม่บอกหมดหรอกแต่ว่าเราดูใน
เพื่อนบ้าน
YouTube
เขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าเขาใช้2 รอบ3 รอบช่วงเขามีผลเท่านั้น
ครับแล้วเชื่อเขาไหมล่ะ
เขาบอกมันติดแต่เราก็
ไม่เชื่อยังไงแล้วก็ของเขาเต็มสวนเลยลูกของเขาดก
ลูกของเขามันดก
อืม
แต่
เหรอ
ไปเห็นผลงานมาแล้ว
เขาบอกเขาใช้3 ชุด
เราไปดูของเขาของเขาโดกมากเลยแล้วของเราไม่ได้นั่นน่ะ
เขาใช้อันนี้นะแมก
มันไม่ได้
เขาใช้ตัว
มานี่นะ
เขา
นี้
แมกมากับลาวานี่นะ
ใช้
ครับผม
ค่ะ
เขาก็เลยมาบอกพี่
ไม่ได้มาบอกหรอกค่ะเราไปดูสวนเขา
เราไปดูสวนครับ
ไปแอบดู
เราไปดูสวนเขาแล้วก็ถามว่าเขาใช้อะไร
เขาก็ไม่อยากบอก
เหรอ
ของเขาถึงได้ติดดีอย่าง
ไปถามเขา
เขาไม่อยากบอกเลยเหรอ
นี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช้ไอ้ตัวนี้
ค่ะไม่อยากบอก
ครับ
พอเราเริ่มฉีดไอ้ตัวนี้ประมาณคิดว่า1 อาทิตย์เนี่ยแม่ทุเรียนเราเปลี่ยนสี
จากเหลืองเหลืองอะนะ
ครับเปลี่ยนสีแล้วและทีนี้เราก็ลืมไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆหนักเข้าหนักเข้าไอ้ที่มันเคยเป็นสองชั้นแดงกับเขียวมันเป็นสีเดียวกันหมดการทุบไม่มีอีกเลย
จ้ะ
หาย
ครับหายหมด
พี่สั่งทีละ3 ลังเลยเหรอ
แค่นี้ค่ะเพราะใช้แค่นี้นะใช้แค่ลังหนึ่งกับ2 ลังที่ครั้งก่อนเนี่ยยังไม่หมดนะ
แล้วถ้าปกติเมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้เราซื้อฮอร์โมนที่ไหนมาใช้
ซื้อทั่วไปค่ะเยอะมากเลย
ทั่วไปแล้วก็มีเซลล์เข้ามาขายเข้ามาจัดบูธ
เยอะไหม
เยอะมากเลยเยอะ
เหรอ
เยอะ
มากไปดูลังเป็นห้องๆเลยนะ
เฉลี่ยแล้วระหว่างใช้2 ตัวนี้กับเอาของทั่วไปของอะไรเปลืองกว่ากัน
ลังยา ก็ทางโน้นละเปลืองกว่าค่ะอันนี้ไม่เปลืองคิดว่าไม่เปลืองเพราะว่ามันได้แค่3
ว่า
ลัง 3 ลังแล้วมันจะได้ดอกแล้วเนี่ยนะ
อืม ก็หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะ
ครับเนี่ยเพิ่งมาซื้อรอบสองอีก3
เนาะ
ลัง
ครับ
3 ลัง
แต่ก่อนนี่ลงของคนอื่นนะทีละเป็น5 ลัง10 ลังนะ
เหรอ
ทีละเป็น หลายหมื่นคือกัน <laughs> เป็น
จนคนขายเข้ามาดูห้องเก็บยาเราก็บอกว่า
อ๋อ
ยายมากกว่าที่ร้านผม
หลายมากกว่าที่ร้านเขาก็บอกว่ามันมีทุกสีเลยในสวนน่ะ
ได้ผลผลิตดีไหม
แก้ปัญหาไม่ได้นั่นแหละ
อันนี้ยังเหลือที่ว่า
เออ
ยัง
ลูก
แก้ปัญหาไม่ได้
เออ
เหลือปัญหาให้
กระดอก
ไม่
เราแก้ตลอด
แล้วแก้ปัญหาได้ไหมไอ้ที่ว่าซื้อยามาหลายๆลัง
โอ้อันนั้นมันแก้ไม่ได้มันก็นึกว่ามันจะไม่มีสวยนะ
อือฮึ
นึกว่ามันจะไม่มีสวยอย่างนี้ถ้าเราใช้อันอื่นน่ะมันมาตลอดนะมันไม่สวยน่ะ
อืม
ก็นึกว่ามันอยู่แค่นั้น
อืมนึกว่ามันจะไม่งามกว่านี้แล้ว
มันจะไม่งามกว่า
เพราะเราก็ทำมาเป็น10 ปีแล้ว
จ้าจ้า
ครับครับ
คิดว่ายายทุเรียนมันไม่น่าจะงามมากกว่านี้
ครับ
ไม่งาม
แต่พอมาใช้ตัวนี้แล้ว
อันนี้มันงามมากแล้ว
ก็เหมือนเราเจอการอัศจรรย์นั่นแหละ
เออ
เนาะเรียกว่าอัศจรรย์เลยเนาะ
ครับเหมือนการอัศจรรย์เลยครับ
นึกว่าอัศจรรย์เลยล่ะค่ะ
ครับ
อืมเพราะ10
เพราะว่าแค่
กว่าปีเนี่ยไม่ได้แบบนี้เลย
ครับ
3 ลังเนาะ
ครับ
มันก็ยังไม่หมดนะ
เออ
มันก็จะใช้ไปอีกเป็นอาทิตย์